Tommy Podcast สวัสดีครับพบกับผมต้อมจาก Tommy Sloth นะครับ กับ Tommy Podcast อี พี ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ หลังจากที่ BNK48 ได้ประกาศจัด สอง กิจกรรมใหญ่ ได้แก่ งานเทศกาลกีฬาสีครั้งที่สอง และมีกิจกรรมใหม่ที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือ งาน Janken หรือเรียกง่ายๆนั่นก็คือ งานเป่ายิ้งฉุบ งานเป่ายิ้งฉุบ เป็นกิจกรรมใหญ่ของ forty-eight Group ที่จะพาเมมเบอร์ทั้ง บี เอ็น เค และ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท มาร่วมแข่งขันเป่ายิ้งฉุบเพื่อค้นหาเซมบัสึ สิบหก คน โดยผู้ชนะอันดับหนึ่งจะได้รับเลือกให้เป็นเซนเตอร์ในซิงเกิลต่อไป โดยกำหนดการจัดกิจกรรมในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะครับ นี่แหละครับ ผมจะมาหยิบเป็นประเด็นนี้นะครับ ในพอดแคสต์ อี พี นี้ผมจะมาย้อนรอยจุดเริ่มต้นของงานเป่ายิ้งฉุบ หรืองาน Janken กันนะครับ ว่ามีความเป็นมาอย่างไร มีความพิเศษอะไรกันบ้างไปชมและไปฟังกันได้เลยนะครับ ในปีคริสตศักราช สองพันสิบ ทาง AKB48 ได้ทราบถึงปัญหาในการคัดเลือกเซมบัสึ ได้แก่การคัดเลือกของทาง Official เองที่ได้แต่ตัวท็อปๆของวง หรือตัวทำรายได้วง หรืองานเลือกตั้งที่แฟนคลับช่วยโหวตถล่มทลาย แต่กลับได้ตัวท็อปท็อปและเมมเบอร์ที่มีคะแนนพอที่จะติดเซมบัสึ แต่เมมเบอร์ที่เป็น Undergirl กลับไม่ได้อะไรเลย แม้แต่นิดเดียว ทำให้แฟนคลับของเมมเบอร์ต่างๆเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมาก และทาง AKB48 ได้คิดกิจกรรมหนึ่งขึ้นมา นั่นก็คืองานเป่ายิ้งฉุบ เพื่อให้เกิดความยุติธรรมต่อตัวเมมเบอร์ด้วยกันเอง และมันก็จะได้ win-win กันทุกฝ่ายนะครับ ในช่วงเวลานั้นทาง AKB48 ได้มีการประกาศว่าเซมบัสึสำหรับซิงเกิลที่ สิบเก้า โดยจะมีการค้นหาจากการแข่งขันเป่ายิ้งฉุบระหว่างสมาชิก AKB48 ด้วยกันเองทั้งหมด ใน สิบหก คนสุดท้ายที่ยังอยู่ในการแข่งขัน จะได้เป็นเซนเตอร์ในซิงเกิลที่ สิบเก้า นะครับ ซึ่งในงานเป่ายิ้งฉุบนี้จะให้เป่ายิ้งฉุบเฉยๆ มันก็จะธรรมดาเกินไป ในงานนั้น เมมเบอร์ทุกคนจะต้องแต่งตัวอย่างอลังการ บางคน ก็แต่งเป็นคอสเพลย์การ์ตูนต่างๆก็มี ในการแข่งขันตอนนั้น อุจิตะมายุมิ เป็นผู้ชนะในการแข่งขันณตอนนั้น และได้เป็นเซนเตอร์ในเพลง เชนโนะจุมบัง นั่นถือว่าเป็นอีกประวัติศาสตร์หนึ่งของ โฟร์ตี้เอท Group เลยก็ว่าได้นะครับ และตั้งแต่มีครั้งนั้นมา ก็มี จัดงานเป่ายิ้งฉุบขึ้นมาเรื่อยๆ และลามไปถึงวงน้องสาวในต่างประเทศจนมาถึงปัจจุบัน และในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้ ทาง BNK48 จะจัดงานเป่ายิ้งฉุบเป็นครั้งแรกนะครับ ใครจะติดเซมบัสึ สิบหก คน และใครจะเป็นผู้ชนะในครั้งนี้ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ เอาละครับก็สำหรับพอดแคสต์นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เป็น ความเป็นมาแบบสั้นๆนะครับ สไตล์ Tommy Sloth นะครับ ก็ถ้าข้อมูล มีตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าใครมี ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้นะครับ สำหรับพอดแคสต์นี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบพอดแคสต์นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง Tommy Sloth นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่มาก่อนใครนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ แล้วนี้ Tommy Sloth มี Facebook Fanpage เรียบร้อยนะครับ ก็ไปตามกดไลค์กดแชร์ และพูดคุยกันได้นะครับ ลิงก์จะอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ ก่อนจบคลิปไปนะครับ ผมมี คำถามให้กับเพื่อนๆได้คอมเมนต์กันนะครับว่า ในงานเป่ายิ้งฉุบ ที่จะถึงนี้นะครับ อยากให้ใครเป็นผู้ชนะนะครับ คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ